ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระดำเนินออกจากพระบรมมหาราชวังพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมิโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเพื่อทรงเยี่ยมประชาชนที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท โดยทรงพระดำเนินจากศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังไปตามถนนจักรีจรัญออกประตูวิเศษชัยศรีเลี้ยวขวาเข้าถนนหน้าพระลานมุ่งหน้ายังถนนราชดำเนินในบริเวณศาลหลักเมือง ตลอดเส้นทางที่ทรงพระดำเนินทรงเยี่ยมประชาชนอย่างใกล้ชิดประชาชนต่างปลื้มปิติและเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญอย่างกึกก้องโดยซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น สมควรแก่เวลาจึงประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต